สวัสดีครับเพื่อน Facebook ครับวันนี้ช่องเกษตรอีสานมาเจาะน้ำ แก้งานครับผมก็คือบ่อนี้เป็นบ่อ4 นิ้วนะครับ อาการก็คือมีดินโคลนไหลลงไปในบ่อนะครับ เหมือนกับการพังขาดไปน้อยนึงครับประมาณศอกหนึ่งหรือคืบนึงเนี่ยครับ พอการพังขาดหน่อยนึงนะครับ อาการก็คือดินเหนียวลงครับเนี่ย ดินเหนียวลงไป อันนี้ผมเป่าขี้โคลนกับดินเหนียวออกมาก่อนนะเสร็จแล้วไปซื้อท่อ3 นิ้วนะครับ มาปาดนะครับ แล้วก็ลงมาอีก20 เมตร เดี๋ยวตอนนี้เจ้าของเขากำลังไปซื้อท่ออยู่ครับ อันนี้เป็นสวนเกษตรนะสวนเกษตรพอเพียงนะครับเลี้ยงควายแล้วก็ ทำเกษตรไปด้วยนะครับวันนี้เจาะโซลาร์เซลล์นะวันนี้ผมก็ติดโซลาร์เซลล์เขาเรียบร้อยแต่ยังลง submerse ไม่ได้ครับ เพราะว่า ปรากฏว่า ดินเหนียวพังลงก่อนนะครับ เลยต้องมาแก้งานให้ลูกค้านะครับ ก็ทีมงานก็ช่วยลูกค้าเต็มที่ครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับว่าแก้งานเสร็จจะทำสำเร็จหรือเปล่านะครับ นะครับ นี่ก็เป็นงานแก้บ่อนะเอา หน้า3นะครับ มากันใส่กันพังนะครับ20 เมตร ครับ นี่ก็เป่าน้ำนะครับน้ำยังขุ่นอยู่เลยครับเป่าไปครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่ใสนะ จะเป่าไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ดูว่าเดี๋ยวน้ำใสแล้วเราก็พอนะครับเนี่ย แก้งานครับผมอยู่อำเภอศรีขอจังหวัดสุรินทร์นะครับตำบลหนองเหล็กครับผม เพื่อนครับก็ เอา แก้ไขบาดาลเสร็จก็ต่อโซลาร์เซลล์นะครับตัวนี้ นี่ก็จะเป็น UW นะครับก็คือสีดำนี้ก็ เป็น U นะครับ W แล้วก็ V ครับอันนี้ก็เดี๋ยวนี้ V นะครับนี่ดูตรงนี้นะก็จะเขียนไว้ อันนี้ W นี่ครับ ในเมนเพจก็จะมีให้ดูนะ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัว U นะครับตัวดำ นี่สาย ลงปั๊ม submerse นะนี่ ไปที่ปั๊ม นี่ก็เป็นกล่อง เราใช้ไขควงนะครับไขน็อตออกแล้วก็ โยงสายคันนี้อันนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์ นี้เป็น surge กันฟ้าผ่านะครับอันนี้เป็นเบรกเกอร์ที่ ปิดเปิดนะครับเดี๋ยวมาลองกัน ครับ77นะครับ77โวลต์ เดี๋ยวไปดูปั๊มกันนี่ ดูดิไหลแรงขนาดไหน โอ้ขนาดแดดลมตกแล้วนะเนี่ย นู่นเต็มท่อเลยครับ ป้อล่อเลย นี่นะครับน้ำก็เริ่มใสแล้ว นี่ โอ้โห ลงสระครับผมนี่สระ2,500เป็นไงอ่ะ นี่ครับ เต็มท่อเลยครับผมโอ้น้ำเปลี่ยนสีแล้วนั่น ข้างล่างนะครับผมอันนี้น้ำยังไม่ใสนั่นเพื่อนนะบ่อบาดาล4 นิ้วนะครับแต่ว่าใส่ท่อกันพัง3 นิ้วไป20 เมตรนะเพราะว่าเป็นดินเหนียวดินโคลนนะครับนี่นะ โอเคนะครับเอามาฝากเพื่อนนะครับผม